สวัสดีครับก็ ไม่ได้มีอะไรมา คลิปสกายวอลนะครับผม โซโล่ ยังไม่มีใครมา โอ้ ไม่มีชุดเลย ก็ยังบีวะ เอาเหรอ ปิดไฟเลย อ๋อเรามียากันไฟ นึกว่าเซิร์ฟค้าง ว้าย เลยของแล้วโอ้
ยังไปตายก่อนเลย
เดี๋ยวไรอัดอยู่คลิปเดียวเอง
แล้วเล่นโซเวอร์แล้ว ยังไม่ตาย
จบด่านนี้ก็ปิดคลิปแล้ว คลิปเดียว
เดี๋ยวยังไม่เล่นแล้วใช่ไหมอัดเดี๋ยวยังไม่อัดแล้วใช่ไหม
อัดแล้ว อัดได้หลายเกมฮะ
สกายวอลไหน สกายวอลไหน
หนึ่ง
หนึ่งเต็ม
เดี๋ยวแกไปหาสกายวอลอื่นเลย
ให้มันคิดแพทเทิร์นเหมือน มามาดูกันว่าใครโหดกว่า
เออ โอ้ยโอ้ยโอ้จีจีครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่พันหน้าบ๊ายบาย